สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือนะครับ นะฮะ เช้าวันพฤหัสที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ วันนี้นะครับเอารถมาล้างก่อนนะครับ ก่อนเดินทางไปจำปาดงนะครับ แล้วก็รอแอดนุกกี้นะครับ แอดนุกกี้จะไปด้วยนะครับ รอนุกกี้กลับมาจากนครพนมนะครับ ก็เอารถมาล้างรอนะครับ ก็วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ คนนะ เอฟ ซี เนาะ อาจจะเป็นวันพักผ่อนของใครหลาย ๆ คน วันนี้ก็แอดเอารถมานะครับ ได้คิวแรกเลยนะครับ ก็จะได้เสร็จเร็วนะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบห้านาทีนะครับ ระหว่างรอล้างรถนะครับ นั่งเล่นรอนะครับ ระหว่างล้างรถ ก็หลังจากที่เราใช้ รถเดินทางตลอดนะครับ เอฟ ซี แต่ละอาทิตย์ปกติโดยปกติผมจะล้างรถ ทุก ทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ตกอาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่ช่วงที่ไปทำงานที่ จำปาดงเหนือเนี่ยนะครับ ฝนตกบ่อยช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ก็ จะไม่ค่อยได้ล้างเท่าไหร่ ก็ล้างก็ ล้างก็เละเหมือนเดิม ช่วงไปอยู่จำปาดงนี่ฝนตกตลอดเลยพายุเข้านะครับ ก็ไม่ค่อยได้ล้างเท่าไหร่ วันนี้ก็ เอารถมาล้างนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้คือเตรียมพร้อมจะเดินทางไปจำปาดงแล้วนะครับ แต่ว่ายังยังไปตอนนี้ไม่ได้ครับ รอผู้โดยสารนะฮะ อ่า รอผู้โดยสารอยากจะไปด้วยนะครับ แต่ยังไม่มานะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับ เรียน เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อทราบนะฮะ ตอนนี้แอดอดิศรนะฮะ เอารถมาล้างรอนะครับ ผู้โดยสารตอนนี้ยังเดินทางอยู่ระหว่างเดินทางนะครับ ยังไม่มาจากนครพนมนะครับ อยากจะไปด้วยนะครับ ก็เลยต้องได้รอนะครับ <laughs> หัวเราะหัวเราะมานะฮะสวัสดีคุณพรด้วยนะครับ คุณน้องจัน เจ้าฉายนะครับ คุณอัศนีนะครับ คุณเหลาคำนะฮะสวัสดีครับกอบสวัสดีครับพี่อดิศรไม่เจอกันนานมากนะครับ ขอบคุณครับ คุณเหลาคำขอบคุณครับนะฮะคุณอัศนีนะฮะคุณยุพินด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอารถมาล้างนะครับ รอเดินทางนะครับ ก็วันนี้รอดูว่าผมจะได้เดินทางกี่โมงใน เอฟ ซี ตอนนี้กำลังล้างรถอยู่นะครับ ล้างรถเสร็จก็รอนุกกี้นะครับ ถ้านุกกี้มาตอนไหนก็ได้ไปตอนนั้นนะ เอฟ ซี นะ ระยะทาง เราไปศาลก็ ไกลอยู่นะฮะ เอ้าทำไมกล้องมันดีดไปดีดมา เดินทางไปไหนนะ ไปจำปาดงนะครับ คุณอัศนี ก็จะไปทำงานที่จำปาดงนั่นแหละนะครับ หายใจเข้าจมูกแล้วเป่าปากออกครับ เป็นท่าบริหารปอด ทำเสียงเป่าปากครับนะพี่ชายครับผมนะ ขอบคุณคุณนีนี่ด้วยครับนะฮะขอบคุณครับผมนะฮะประเดิมด้วยสติกเกอร์อะไรอ่ะ สติกเกอร์การเดินทางเหรอมีเครื่องบินด้วยขอบคุณครับคุณนีนี่นะครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณคุณต๊อบนะฮะให้น้ำดื่มมานะครับนะฮะ คุณสังเวียนสวัสดีครับแอดนะสวัสดีช่วงสายๆนะครับของ เอฟ ซี ทุกท่านนะ อดิศรอยู่ระหว่างรอเดินทางนะครับเอารถมาล้างรอนะครับ อ่าน้องนุกอยากจะไปด้วยนะครับแต่ว่าตอนน้องนุกอ่ากลับบ้านนครพนมนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ที่เห็นอดิศรไปศาลคนเดียวก็น้องนุกกลับไปทำธุระที่บ้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงกี่โมงนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์แจ้งข่าว เอฟ ซี ว่าเออ เดี๋ยวไม่เห็นอดิศรวันนี้นะไปไหนนะครับ รอผู้โดยสารนะครับ รอผู้โดยสาร เดี๋ยวล้างรถเสร็จก็จะเอาของขึ้นรถรอนะครับ อ่า น้องนุกมาก็จะได้เดินทางเลย เอฟ ซี ไปไปจำปาดงไม่ได้ไปเฉยๆนะ ต้องไปทำความสะอาดห้องก่อนนะ ไม่อยู่ตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์ ศุกร์ที่แล้ว ศุกร์ที่แล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ วันนี้วันพฤหัส เจ็ดวันแล้วนะฮะเจ็ดวันละ ไปทำความสะอาดห้อง อยู่ไม่ได้ไม่มันเป็นฝุ่นนะฝุ่นละอองนะฮะ ในอนาคต ถ้าได้ที่อยู่ใหม่ก็ก็จะย้ายอยู่ครับ ตอนนี้ตอนนี้ที่จริงก็ แม่น้องมาต่อยก็บอกอยู่ว่าบ้านตรงนั้นน่ะเขา เขาเขากำลังจะย้ายออกนะฮะช่างพงบอกแล้ว แต่ว่า ด้วยงบประมาณของอดิศรนะ ยังไม่มีค่าใช้จ่ายพอนะครับ ไม่เพียงพอนะครับ มันเดือนละสองพันนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่พอนะครับ ฉะนั้น ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แหละ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันไม่พอ ถ้าไปก็ติดลบ ติดลบกว่าเดิมอีกนะ ติดลบหนักกว่าเดิมอีกนะ ทนอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ เอฟ ซี ให้รายได้เรามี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 มากกว่าค่าใช้จ่ายก่อนค่อยไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปนะ อยากไปอยู่ เบื่อตรงนี้ละนะ ฝุ่นไม่ชอบฝุ่นเยอะนะฮะ อันนี้บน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 นิดนึงนะเดี๋ยวหาว่า เอ๊ะทำไมมีที่ใหม่แล้วทำไมไม่ไปนะครับ มันยังไปไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันไม่พอนะครับ นะ บนบนนิดนึง อ่ะก็ตอนนี้ก็นี่แหละครับ ล้างรถนะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ล้างรถอยู่ นะครับ นี่นะครับล้างรถอยู่ ก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับทำคลิปสั้นๆนะเอาไปลงช่องบ่าวสอนนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับ ก่อนเดินทางไปจำปาดงนะครับเอารถมาล้างครับ แล้วก็รอแอดนุกกี้นะครับ เดินทางมาจากนครพนมครับ